โอเค วันนี้มาเล่น Forsaken เอ้ย คนส่งพิซซ่าจากไหนเนี่ย อีกไม่กี่วิก็จะได้เล่นแล้ว คราวนี้น่าจะใช้ตัวเป็นเอเลี่ยน จะไม่ค่อยได้ Slasher skin อะไรวะน่ะ ด่านนี้น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ <coughs> มีคนส่งพิซซ่าสองคน ผมเบาเสียงก่อนแป๊บนึง เสียงยังไงวะ อืมเบานิดเดียวพอ ปุ๊บ พิซซ่า พิซซ่า กินดิ พิซซ่า เออ วูวูไปแทงให้ ไปแทงให้เพื่อน ต้องแทง เดี๋ยวแค่แปดสิบ ไปแทงให้คนเลือดร้อย อืม อุ้ย อะไรเนี่ย แบบนี้เสียสละน้ำโออิชิดีกว่า มีน้ำโออิชิเออ เจ็บ อ่ะ ให้น้ำโออิชิไปละ วิ่งหนี วิ่งหนี ขอไลค์กับติดตามด้วยนะคลิปเนี้ย ขอกดติดตามด้วยกดไลค์ด้วยขอกดติดตามด้วย เรียบร้อย ตอนนี้มีอยู่หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เท่าไหร่ถึงจะซื้อเกตหกได้วะ หนึ่ง ก็ ก็มันน่าจะประมาณสองร้อยกว่า หรือหนึ่งร้อยนะ ประมาณนะ ประมาณ จะเริ่มละ เอ้า ฆาตกรออกเกม ไม่แน่ก็รีเซ็ตตัว งั้นรอก่อน อ๋อ ได้เป็นฆาตกรใช่ ไม่ได้เล่นวันนี้กะ อ้าว อ๋อ สร้างบ่อน้ำจิ้มแจ่วไว้ตรงนี้ก่อน อ่า hitbox มาเริ่มอ้าว ได้ ได้นะ นี่นี่ กันไว้เลยเนี่ย What What มันหมายความว่ายังไง นี่ hitbox อันมัน เฟี้ยว ไง เชสกี้ก็ได้ เชสกี้มันเลือดน้อยว่ะ ไอตัวนั้นมันเกตไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ตายไม่ตาย มันต้องตายได้แล้วนี่ว่ะ เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย เรียบร้อยตายจริง ใช้เลสกายใช้เลดกี้ เสียงเดินจอนโดโคตรดัง น่ะแล้วเสียงเพลงมันมาอะไรตอนนี้ ไอตัวนั้นก็ได้ เรียบร้อยโดน มันเลือดมันเหลือหกสิบหกเลย นะเตวิน่าหมด รอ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 แล้วก็สร้างบ่อน้ำจิ้มแจ่ว โอเคมาแล้วโอ้ย เชดกี้อ้าว อ่ะเสยขึ้น ไม่โดน นี่ เลือดหกสิบหกมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยเลือดเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแล้ว ห้าสิบห้าสิบลดลงลดลง เสียว จะดูก็ดีนะเนี่ยมันอันเนี้ย อุ้ย เสียว อ่ามันมันเอามือคิ้วหิ้วแขนละ นี่ ตัวนี้มาทำไมวะ โอ้ยแล้วมายืนตรงนี้เอง เอ้าไม่โดน ไป อ่ะโอ้เฉียวก็ไม่โดนอ่ะ hitbox สุดท้าย มาแหละ งั้นเปลี่ยนฆาตกรบ้างดีกว่า ใช้เป็น วอนเอกวอนเอกวอนเอก skin ถูกเอาเปรียบ อ้าวไมสโตนเปลี่ยนแล้วเหรอ กลายเป็นนาฬิกา ไมสโตนสองนาฬิกา จะเริ่มละ ต่อไปคืออะไรเฮ้ยลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนตัวลืมเปลี่ยนตัว เชลกี้เชลกี้เชลกี้เออ ฆาตกรคือ slasher อ๋อได้ไปเชลกี้ทัน คลิปกี่นาทีแล้ววะ หกนาที เล่นได้ถึงสิบนาที อ๋อเมื่อกี้เกือบวิ่งเอาดาบไปตีเพื่อน เฟี้ยวอ่ะ ตีไม่โดน อุ้ยมันตีแรงจังวะ วันนี้วันวันอะไรอ่ะมันไม่ใช่ศุกร์สิบสามนี่ ไม่ลงลงลง นั่นตายคาอากาศ เดี๋ยวไปตาต่อไปก่อน ไปนึง โอเค อันนี้คืออันนี้คือตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้ายของคลิปนี้ โอ้ วันวันเอก เปี้ยว ร้อยตีไม่โดน นี่หมัดเครื่องควาย นี่ดิรออะไร วับหลบดิจิตอล คืออะไรอะโยเซลเหรอ มันคือโยเซลเหรอ มันคือ skin อะไรอะ หรือคลาสสิก มันคือโยเซลหรือคลาสสิก skin อะไรเนี่ย เรียบร้อยตาย งั้น หนึ่งนะ เราใช้ emote อะไรดีจบคลิป งั้น งั้นจบกันเด้อบ๊ายบาย